สวัสดีค่ะ แอดวาน episode นี้มีไฮไลท์ละครนะคะ เรื่องไป๋หลิงถาน ที่ว่าทำไมซุนเย่าพระเอกนะคะ ถึงมีผมขาวทั้งศีรษะเลยค่ะ ก็มีช่วง peak ของซีรีส์เรื่องไป๋หลิงถานนะคะ หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษของเรื่องนี้ก็คือ Good and Evil นั่นเองค่ะ ก็เรื่องนี้ที่ประเทศจีน on air จบไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมานี่เอง แต่ว่าแอดวานเพิ่งจะตามมาจนจบคืนนี้นะคะ ก็ละครเรื่องนี้ก็สร้างดีในระดับไหนดี ระดับปานกลางนะคะ เพราะว่า CG ไม่เนียนค่ะ ตามงบประมาณเนาะ ตาม budget แต่ดูได้ค่ะ ดูได้สนุก เป็นเรื่องที่แม้ว่าจะดูแล้วเนี่ยจะมีเสียงหัวเราะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าพล็อตเรื่องก็เต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือมีสลับกันไปนะคะ พระเอกเนี่ยฉุนเย่าก็คือปีศาจแห่งฤดูใบไม้ผลิก็คือตอนต้นเรื่องพวกเราก็จะเห็นเพื่อนๆได้ดูกันอย่างเรื่องนี้ ก็คือตอนต้นเรื่องเนี่ยคือเราจะเห็นว่าเขาได้สร้างนางเอกขึ้นมานะคะ จากพลังของเขาจากพลังเงาของเขาเนี่ยแล้วก็เรียกนางเอกว่าชีวิตที่หนาวเย็นแปลเป็นไทยมันคือฉันเรียกนางว่าชีวิตที่หนาวเย็นนะคะ แต่ก็ต้องพัดพรากจากกันแหละตอนท้ายๆเรื่องเนี่ยพระเอกนะคะก็ผมขาวไปทั้งศีรษะเลย ก็คือนิยายออนไลน์เรื่องนี้มันเป็นแนวนิทานนะคะ ก็จะอ่านเพลินๆนะโดยที่ซุนเย่าพระเอกเนี่ยก็กับนางเอกนะคะนางเอกชื่อฮั่นเซิงฮั่นเซิงนั้นก็คือทั้งคู่เนี่ยรักกันดีนะคะ ทั้งคู่ต่างรักกันแต่ว่าพวกเขาอ่ะถูกกำหนดมาแล้วว่าไม่ให้อยู่ด้วยกันค่ะ คือไม่ให้ครองคู่กันนั่นเองเพราะว่านางเอกเนี่ยเพราะว่าฮั่นเฉิงเนี่ยเธอถูกแบบเหมือนถูกสร้างมาค่ะแล้วก็แปลงโฉมโดยเงาของปีศาจแห่งฤดูใบไม้ผลิทีเนี้ยเป็นแล้วก็รูปร่างของซือเหมาสำหรับนางเอกแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เพื่อให้นางเอกเนี่ยมีชีวิตที่มีความสุขค่ะ พระเอกนะคะต้องให้นางเอกดื่มน้ำมิ่งฉวนน้ำมิ่งฉวนก็คือแอดวานอธิบายได้ง่ายๆว่ามันคล้ายๆกับน้ำไอ้เมิ่งผอถังอะที่คนที่เสียชีวิตแล้วเราต้องดื่มอันนี้ตามความเชื่อของจีนใช่ไหมคะแล้วก็จะลืมทุกอย่างก่อนไปเกิด แต่ไอ้น้ำที่เรียกว่ามิ่งฉวนเนี่ยก็คือมีไว้ให้ปีศาจดื่มค่ะ เพื่อที่จะให้ลืมทุกอย่างนั่นเอง ทีนี้ซุนเย่านะคะพระเอกเนี่ยก็ต้องการให้นางเอกลืมทุกอย่างค่ะ เพื่อให้นางเอกมีชีวิตที่มีความสุขนะคะ แล้วก็ได้แต่งงานกับซือเหมาซึ่งอยู่ห่างไกลในอาณาจักรหนานหยวน โดยที่ไม่ยึดติดกับตัวของซุนเย่านะคะ ก็คือนางเอกรักพระเอกมากค่ะ ก็ถ้านางไม่ลืมเนี่ย นางก็จะไม่ไปแต่งงานแน่นอนนะคะ ทีนี้พระเอกก็เลยต้องให้ดื่มน้ำเนี่ยแหละค่ะหมิงฉวนนะคะ ลืมทุกอย่างซะ แต่ว่าพอนางเอกลืมแล้วอะสิคะตัวของซุนเย่าเองนะคะ ตัวของปีศาจฤดูใบไม้ผลิเองเนี่ย เขาก็ยังคงรักนางเอกค่ะ แล้วก็แบบคอยปกป้องนางเอกนะคะ คือไม่ได้ห่างจากไปไหน แต่ตัวเขาเองก็พยายามที่จะลืมนะคะ ลืมฮั่นเซิงให้ได้ ฮั่นเซิงคือนางเอกนะคะ แต่ว่าพระเอกก็มักจะคิดถึงฮั่นเซิงโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ ก็คนมันรักอะเนาะ ส่วนอีกคนหนึ่งก็ลืมเขาไปแล้วนะคะ แต่ว่าค่ะ ต่อมาเนี่ยสิ่งที่ทำให้เขาได้ออกมาภายนอกอีกครั้งหนึ่งคือปกติแล้วหลังจากที่ห่างจากนางเอกไปแล้วนะคะ พระเอกเนี่ยก็จะเก็บตัวอยู่แต่ในที่พักของเขาค่ะ นี้ต่อมาเพื่อตอบสนองต่อความปรารถนาของปีศาจกระต่ายนะคะ ที่จะออกตามหาน้องชายเนี่ย ปีศาจแห่งฤดูใบไม้ผลิหรือว่าฉุนเย่าของพวกเราก็ออกสู่โลกกว้างอีกครั้งหนึ่ง ทีเนี้ยค่ะ มันก็จบแบบว่าบนเส้นทางที่เดินทางอยู่ในแคว้นไอ้หนานหยวนนั่นน่ะนะคะ ก็ซุนเย่าก็ได้พบกับน้องชายของปีศาจกระต่าย แล้วก็ในเวลาเดียวกันก็ได้พบกับชีวิตที่หนาวเย็นอีกครั้ง ก็คือเป็นชื่อของนางเอกที่พระเอกเรียกอะนะคะ ทีนี้และแล้วชะตากรรมของซุนเย่าแล้วก็นางก็ได้รับการติดต่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ คืออยู่ด้วยกันก็กัดกันอีกเหมือนตอนเริ่มเรื่องนะคะ แต่ว่าคือไม่ได้ครองคู่กันหรอก คือเรื่องนี้มันจบแบบปลายเปิดนะ คือไม่ได้ครองคู่แต่ว่าได้อยู่ใกล้ๆกันประมาณนี้ค่ะ ก็สำหรับท่านที่รอฟังเรื่องนี้อยู่นะคะ ก็รอแอดหวานนิดนะคะ ก็จะมาเล่าแต่ละตอนให้ฟังกันค่อนข้างละเอียด เพราะมันก็จะเพลินๆนะคะ เป็นแนวนิยายนิทานนะคะ ปรัมปราของจีน ก็สนุกดีไปอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้แอดหวานก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพกันไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็รอฟังเรื่องนี้กัน แล้วก็ไว้พบกับแอดหวานใหม่ในตอนหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ